สวัสดีปีใหม่ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ มาวันนี้เราปรับภูมิทัศน์ของป้าย Check in ใหม่จ้า เริ่มตั้งแต่ นี่ดอกเมสีม่วง ใส่กระถางสวย ดูความงามของดอกมันนะคะ ว้าว ดอกสวยสีสดมาก เจ๋ง ดูดิ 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 ต้นต่อไป กุหลาบต้นใหม่ของเราที่เพิ่งซื้อมาวันปีใหม่ กุหลาบหนูสีฟูเชีย ตอนนี้ก็ออกดอกมาสามดอกน้อยๆ แล้วก็ก็กำลังจะเริ่มออกอีกเยอะเลยนะคะ ดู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 มันมีดอกตูมเพียบ ต่อไปค่ะ นำชมนะคะ กุหลาบอีกต้นหนึ่ง กุหลาบหนูปลาสาวค่ะ เจ้าถิ่นค่ะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเนาะ อยู่คู่กับสวนเกษตรเรามา นมนานละ ออกดอกสะพรั่งเต็มไปหมด ดูสิ เจ้าของก็คงมองดูจากสวรรค์ละค่ะ ยายสาวให้มาค่ะ ยายสาวให้มา ดูความงามของดอกมันนะคะ อืม ต้นต่อไปที่ ภูมิใจนำเสนอก็คือต้น ปูเล่ใบหยิกค่ะ ดูนะคะ ดูต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ดูนะ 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 ซื้อมาสองต้นก็เหลือไว้ดูต้นหนึ่งแต่ขอโทษต้นนี้ลูกดกค่ะ ดูลูกมันนะคะ ลูกของ ปูเล่ใบหยิกนะคะ ดูสิ ต้นนี้ก็ลูกเขา ดูนะคะ ออกลูกออกหลานกันเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ ดูนะ ไม่ได้ดีไม่ได้มีดีแค่ฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้ก็ยังมีค่ะ ดูสิคะ ว้าว ต้นนี้ต้นใหญ่สุดของสวนค่ะ อ้าว ต้นต่อไปก็คือต้น ปูเล่ใบห่อค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ของบรรดาลูกๆที่โพสต์ขายอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะ อันนี้ก็คือต้นปูเล่ในตำนานอีกต้นหนึ่งนะคะ ดูดูเขาออกเป็นสองด้านเลยนะคะเนี่ย ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาไม้โปรดปรานของตั๊กแตนค่ะ ก็คือ ต้นคุณนายตื่นสาย พอตั๊กแตนอยากตื่นก่อนคุณนายค่ะ ก็เลยต้องซื้อต้นนี้มา ดูนะคะ เต็มไปหมด ว้าว โอเคชมความงามของ ป้าย Check in แล้วนะคะ แล้วมาเที่ยวสวนเกษตรตั๊กแตนมาถ่ายรูป Check in กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน